ก็โดยทั่วไปนะคะ หลังจากที่ผู้ป่วยหายจากโควิดเนี่ย ผู้ป่วยแต่ละท่านก็อาจจะมีปัญหาที่หลงเหลืออยู่หลังจากที่หายจากโควิดแล้ว ซึ่งแต่ละคนก็จะมีปัญหาที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อย่างเช่นอาจจะเกี่ยวข้องกับระบบหายใจ ระบบหัวใจหรือหลอดเลือด แล้วก็ระบบกล้ามเนื้อ รวมถึงระบบประสาทแล้วก็ระบบสมอง โปรแกรมการฟื้นฟูสมรรถภาพหลังจากหายจากโควิดเนี่ยเราก็จะ มีการพบแพทย์นะคะทางเวชศาสตร์ฟื้นฟู แล้วก็มีการตรวจประเมินร่างกาย รวมถึงร่วมกันวางแผน โปรแกรมที่เราจะออกกำลังนะคะ ให้ตรงกับเป้าหมายของผู้ป่วยให้มากที่สุด เพื่อที่จะได้กลับมาใช้ชีวิตนะคะ ประจำวันได้อย่างเต็มที่ แล้วก็สามารถกลับไปทำงานได้อย่างปลอดภัยค่ะ หลังจากที่ผู้ป่วยหายจากโควิดเนี่ยก็จะมีปัญหาในระบบต่างๆ ซึ่งหลาย ๆ ระบบเหล่านี้ก็จะทำให้การใช้ชีวิตประจำวันนะคะ การทำงานหรือว่าการกลับไปเล่นกีฬาเนี่ยมันมีปัญหา ทุกคนนะคะที่หายจากโควิดเนี่ยสามารถเข้าโปรแกรมนี้ได้นะคะ ผู้ป่วยหลายท่านนะคะที่มีปัญหาเรื่องอาจจะมีเสมหะหรือว่าหายใจไม่อิ่ม หายใจแล้วเหนื่อยง่ายนะคะ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับปอดอาจจะมีผังผืดหรือว่ามีปัญหาในการแลกเปลี่ยนออกซิเจน ตรงนี้เราก็จะมีโปรแกรมทำกายภาพเพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพปอดเพื่อให้ปอดทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่วนในด้านอื่น ๆ อย่างเช่น ผู้ป่วยหลายคนนะคะ อาจจะรู้สึกว่ามีปัญหาในการแบบลุกจากเตียงหรือว่าในการเดิน ไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันกลับไปได้เหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้เราก็จะยินดีดูแลเพื่อให้กล้ามเนื้อ ระบบกระดูก ระบบข้อเขาแข็งแรงดีขึ้น นะคะ รวมถึงกลุ่มผู้ป่วยที่อาจจะมีปัญหาเรื่องตึงหรือว่าปวดจากการนอนนานนะคะ ในกลุ่มที่ผู้ป่วยเป็นน้อยหรือปานกลางเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเรื่องปวดได้ ซึ่งเราก็จะมีเครื่องมือต่างๆ อุปกรณ์ทางกายภาพที่จะช่วยดูแลแล้วก็ร่วมทำให้ผู้ป่วยเนี่ยแข็งแรงขึ้นแล้วก็ลดปวดไปด้วยกันค่ะ บุคคลทั่วไปที่ไม่ได้เป็นโควิดนะคะ แต่รู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาทางด้านระบบต่างๆ อย่างเช่นระบบหายใจ ระบบกล้ามเนื้อ ระบบประสาทและระบบสมองนะคะ ก็สามารถเข้าโปรแกรมนี้ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งเราก็จะมีทีมทางแพทย์ แล้วก็ทีมกายภาพ ช่วยวางแผน ช่วยรักษา แล้วก็ประเมินเป็นระยะเพื่อให้ผู้ป่วยมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ค่ะ ก็เพื่อประสิทธิภาพที่ดีขึ้นในการวางแผนในด้านการฟื้นฟูนะคะ รวมถึงด้านการปลอดภัยของผู้ป่วยด้วย เราก็แนะนำว่าควรจะมีการตรวจประเมิน อย่างเช่นเช็ดเอ็กซเรย์หรือเอ็กซเรย์ปอดนะคะ แล้วก็ ผลเลือดต่างๆ เพื่ออันนี้เอามา วางแผนในการออกกำลังของผู้ป่วย เพื่อให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นค่ะ ประโยชน์ที่ผู้ป่วยจะได้หลังจากที่เข้าโปรแกรมฟื้นฟูสมรรถภาพหลังหายจากโควิดนะคะ อันดับแรกเลยก็คือผู้ป่วยก็จะกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ดีมากขึ้น รวมถึงการกลับไปเล่นกีฬาหรือว่าทำกิจกรรมที่ชอบ แล้วก็กลับไปทำงานได้อย่างดีมากขึ้นนะคะ โดยทั้งทีมแพทย์ แล้วก็ทีมนักกายภาพต่างๆ ก็จะร่วมกันวางแผนอย่างเฉพาะเจาะจงกับบุคคล เพื่อที่ให้ตรงกับเป้าหมายของผู้ป่วยนะคะ ในการฟื้นฟูให้ได้มากที่สุดค่ะ